ลงทุนนะเนี่ย
ลงทุนค่ะ แม่ดีกว่าสมัยก่อน สมัยก่อนเราโหลงทุนกว่านี้
นั่งคอยกันเลยทีเดียว
ใช่ มาอยู่นี่กลับได้ดูง่ายๆเลย
วันอาทิตย์ต้องออกมาดูวันปิด
ดีแม่วันปิดอะเขาจุดอลังการแน่นอน นี่แม่รู้ยันวันปิดเลยเหรอ
ก็มีอาทิตย์หนึ่ง
อืม
ศุกร์ถึงอาทิตย์
อ๋อ
โอ้สวย
โอ้ งามแงะสุดๆน่ะ
โอ้ งาม
Yes มันก็เป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่ง <laughs> ไม่ได้เดินเที่ยวงานแต่ว่า ได้ดูพลุโดยไม่ต้องไปรอใคร